สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันปกติของการทำงานนะจ๊ะอ่ะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณในหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนานะจ๊ะมากันที่ราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกนะคะเรามาดูกันว่าสถานการณ์ของคุณในเดือนนี้จะมีอะไรที่เราต้องระมัดระวังหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ตามนะจ๊ะ อ่ะขอดูคุณก่อนพิจิก โอ้มีใครไปแทงข้างหลังคุณหรือคุณไปแทงข้างหลังใครหรือเปล่า เออโอ้โห คนรอบกายอยู่สี่ดาบเลยเนี่ย มีอะไรที่คนโอ้ย The Devil ไพ่ของคุณงานเงินไม่เอาละมีแต่ความรักขึ้นมาล้วนๆเลยนะพิจิกจ๋า The Emperor ไพ่ใหญ่มาเชียวสองดาบกับการตัดสินใจ นะจ๊ะสามถ้วย การตัดสินใจในเรื่องของอะไร ช่วงนี้ออกงานบ่อยแล้วจ้ะ ไปงานนู้นงานนี้งานนั้นงานลื่นเริงสังสรรค์งานบวชงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันอ้าวมาที่ไพ่ใบแรกของคุณก่อนค่ะ มาที่ไพ่ใบแรกเป็นเจ็ดดาบ หมายถึง ระวังขโมยของขโมยขึ้นบ้าน <laughs> ระวังขโมยขึ้นบ้านการถูกโจรกรรมข้อมูลการทำอะไรก็ตามช่วงนี้เกิดอาการของการทำอะไรก็ ปิดบังซ่อนเร้นคนอื่นหลบลี้หนีไปจากสายตาของคนอื่นบางทีก็มีเรื่องที่คนต้องปิดบังไม่อยากให้ใครได้รับรู้ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะมองถึงการทำงานต่างๆที่คุณอาจจะทำงานเนี่ยมันไม่ได้ทำตรงไปตรงมาก็ใช้เทคนิคนิดนึง เขาเรียกว่าใช้เทคนิคในการทำงานต่างๆเออ ใช้กลยุทธ์ใช้ชั้นเชิงในการทำงาน <laughs> เรียกว่าแบบนั้นช่วงนี้ระวังไปพัวพันกับเรื่องใต้โต๊ะเรื่องใต้โต๊ะ ของดำๆของผิดกฎหมาย การเสพติดต่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะมีเด็กมาชอบหรือคะหรือว่าไปชอบเด็กเอ่ย มีใจที่ชอบเด็กอยู่นะแต่ว่าชอบมากแค่ไหนก็ตามมันมองถึงบางสถานการณ์ที่คุณอยากเดินออกไปแล้ว อยากเดินอยากเดินเดินกลับมาหาเขาหรือเปล่า คุณอาจจะทำงานราชการกับบางคนเป็นนักเป็นทหารตำรวจราชการหรือทำงานราชการเป็นคนมีความ มั่นใจ เป็นคนค่อนข้างมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตาในตัวเองมากๆของเราที่ทำงานคือปกติทำงานเราทุกๆวิชาชีพนะคะเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความเก่งกาจรู้สึกถึงความ รอบคอบรู้สึกถึงการเป็นใหญ่ในที่ทำงานของตัวเองแบบผู้ที่มีอำนาจประมาณนั้น คุณจะเจอสถานการณ์ต่างๆหรืออะไรก็ตามคุณก็จะเขาเรียกว่ามีศักยภาพแห่งการควบคุมนะจ๊ะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบที่ชอบควบคุมหรือ control ผู้อื่นน่ะไพ่ใบเนี้ยนะคะบางทีคุณคิดว่าคุณจะคุมเกมไม่ได้คุมใครไม่ได้แต่คุณคุมคนอื่นอยู่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยกล้ามีใครมายุ่งกับคุณสักเท่าไหร่นะจ๊ะเออบางคนอาจจะได้รับงานมอบหมายงานสำคัญสำคัญเป็นช่วงเรียนรู้หรือร่วมงานกับคนเก่งๆอืมบางคนก็ได้เจ้านายมาใหม่บางคนก็ได้ที่ทำงานใหม่บางคนก็ได้หน้าที่ใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการทำงานอย่างมืออาชีพเพราะฉะนั้นในการทำงานเนี่ยคุณอาจจะได้พบปะได้พบปะกับคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่มีชื่อเสียงก็ได้แต่ว่าคุณจะสามารถที่จะเอาอยู่กับสถานการณ์ของการงานเพราะคุณก็มีความเก่งมีชั้นเชิงด้วยแหละแต่ว่าถ้าระวังนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะหน้าไหว้หลังหลอกก็ได้นะคะไม่จริงจังไม่จริงใจไม่ค่อยมีความเป็นเขาเรียกว่าเป็นมิตรแต่เป็นมิตรแต่ต่อหน้ารับหลังไม่เป็นมิตรนั่นแหละอารมณ์นี้ช่วงมาว่าไพ่ของคุณสิบใบเนี่ยมันเน้นมาทางเรื่องของอะไรรู้ไหมเรื่องของความรักที่อยู่ในรักสามเศร้าอยู่ในเติร์ดอะอืมหรือบางทีนะการทำงานของคุณมันเกี่ยวพันด้วยบางคนแอบรักเจ้านายตัวเองลูกน้องตัวเองมันก็เลยเกี่ยวพันมาในเรื่องของการทำงานแล้วก็การทำงานอยู่กับคนที่คุณรักอืมก็ได้เหมือนกันมันกระทบถึงงานการด้วยนะถ้าคุณดิวกับคนที่เขาเป็นเจ้านายลูกน้องหรือเราอยู่ในองค์กรเดียวกันอะไรแบบเนี้ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความการกระทบในเรื่องของการทำงานแล้วก็คนอาจจะเอาเราไปนินทาว่าร้ายพูดจาให้ร้ายหรือพูดจริงก็ไม่รู้แหละแต่เอาเราไปพูดในทางเสื่อมเสียในทางเสียหายต่อหน้าเขาอาจจะไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยด้วยแต่ว่ารับหลังขึ้นมาเขาอาจจะพูดจาแบบกับเราเอาเราไปพูดจาไม่ดีในทิศทางที่ไม่ดีทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ซ่อนเร้นปิดบังซ่อนให้มิดซ่อนให้มิดนะคะ <laughs> ช่วงนี้อาจจะมีมีเงินมีเงินเข้ามาแต่เป็นเงินที่ลับๆเล้นๆหรืออาจจะเป็นของขวัญของฝากจากความรักความสิเนหานั่นแหละอาจจะได้คนที่เขามารักเขาซื้อของมาฝากเราอะไรแบบเนี้ยอืมตอนนี้อยู่ในสภาวะที่มีความปิดปิดบางๆซ่อนๆเล้นๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอืมอ่ะอารมณ์ประมาณนี้พิจิก บางทีอ่ะในสถานการณ์ของการทำงานบางคนอาจจะทำงานโดยที่ต้องใช้การเดินทางโลจิสติกได้ เป็นบางคนทำงาน ทำงานลับๆรับหวยก็ได้เออทำงานผิดกฎหมายรับหวยก็ได้ หรือทำงานใต้โต๊ะยัดทานทำงานตอนนี้ต้องยัดใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยถึงจะทำให้งานของเราราบรื่นต้องไปเจอคนเยอะๆเสียเงินเสียทองไปกับปาร์ตี้เสียเงินเสียทองไปกับการ support เออเขาเรียกยัดใต้โต๊ะเหมือนกันการ support กับคนที่เราจะต้องไปดีลงานด้วยนะคะแต่ให้ระวังให้ดีว่า คือเราไปดีลงานเขารับปากเราแล้วว่าจะให้เราแบบนี้ทำแบบนู้นรับปากเป็นคู่ค้าคู่สัญญาแต่ก็อาจจะมีคนมาแซงหน้าเราก็ได้เหมือนกัน นะคะอืม สิ่งที่คุณซ่อนเร้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรในเรื่องของงาน อ่า ก็ยังได้เปรียบอยู่เขาเรียกว่ายังได้เปรียบ มีชั้นเชิงอ่ะตัวคุณเองอ่ะมีชั้นเชิงมีกลอุบายในการทำงานแยะอันแยบยลก็เรียกว่าแบบนั้น ช่วงนี้นะคะให้การติดต่อการประสานงานหรือการต่อยอดในธุรกิจหรือการต่อยอดในอะไรก็ตามมันไปตรงๆไม่ได้อ่ะมันไปตรงๆไม่ได้ก็ใช้เหลี่ยมๆนิดนึงใช้เสน่ห์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะไปในเรื่องของความรักโอ้โหความรักนี่แบบว่า คนรอบข้างทำให้คุณเป็นทุกข์ค่ะสิบดาบเลยนะจบกันแล้วเหรอคุณกำลังจะจบหรือใครบางคนเดินออกไปจากความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดออกไปกี่ครั้งกี่หนก็ไม่ได้บางคนอยู่ที่ทำงานเดียวกันมีความรักมีความผูกพันต่อกัน เออแต่คุณกำลังตัดสินใจว่าจะเอาอยัางไงดีบางทีใครงอนคุณน่ะเขาบอกเลิกคุณละเขาบอกเลิกคุณเรียบร้อยคุณก็ยังคิดในใจว่าเอาไงดีจะจะยังไปง้อเขาให้เขากลับมาคืนดีดีไหมบางคนไปง้อแล้วก็กลับมาคืนดีกันแล้ว แต่บางทีในบางขณะจิตของคุณก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่แล้วมันไม่ happy อ่ะ ก็จะแยกกันไปก่อนอาจจะเป็นช่วงเวลาของการห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก รอให้เวลามันเยียวยาตัวเขาเองต่างคนต่างมีเหตุผลที่ดีกว่านี้อาจจะค่อยมาคุยกันใหม่ตอนนี้ต่างแยกย้ายกันไปก่อนเถอะหรือบางคนอาจจะมีคนรักที่อยู่ไกลเออเป็นการรักทางไกล นะจ๊ะเป็นคนเป็นความรักที่ ดูเหมือนไม่ค่อยง่ายที่จะมีความสุขนะคะอืม ไม่ว่าคนที่อยู่ข้างกายหรือคนที่คุณแอบรักก็ตามมันไม่ดูแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะมันอยู่ใกล้ก็เหมือนไกลบางคนน่ะนะอยู่ไกลก็เหมือนใกล้บางคนรักกันอยู่ดีๆก็มีเหตุผลที่ต้องจากลาหรือต้องไกลห่างจากคนรักมีเรื่องให้คุณต้องลำบากใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักมีเรื่องต้องตัดสินใจมันมีมันเป็นความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันดูเป็นช่วงเวลาที่คุณ อาจจะต้องปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกหน่อย กับความรักนะ เพราะว่ามันเหมือนกับพบปัญหา มีปัญหาบางทีเราอาจจะไปรับรู้ว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นหรือมีคนอื่น หรือเขาอาจจะมารับรู้คุณว่าคุณมีคนอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็ดูนิดนึงว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรดี แต่สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็ยังมองถึงความรักที่ยังมีการกลับมานะ ถ้าใครไกลห่างออกไปแล้วบอกเลิกกันไปเรียบร้อยอาจารย์เขาเลิกกันหนูแล้ว เขาไปมีคนอื่นแล้ว ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏนะต่อให้เขาไปมีใครหรือต่อให้เราไปมีใคร ก็ยังไม่ขาดค่ะ มันเป็นไพ่ของกงกรรมกงเกวียน อ่ะ ขอดูคนโสด พิจิกคนโสด จะมีคนเข้ามาไหม คนโสด คนโสด บางทีความรักของคนโสด อาจจะมองว่ามันยังรักเขาชอบใครยังยากค่ะ หรือคนที่คุณไปรักอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้ โสดน่ะสบายใจดีก็อย่าไปมีมันเลย ถ้า ถ้าต้องมีความรักที่เป็นรักที่บอกใครไม่ได้ หรือไปแอบรักคนมีเจ้าของเป็นคนโสดอะนะ ไปชอบคนมีเจ้าของเขาก็ยังเป็นอะไรที่ ยังเกิดความว้าวุ่นใจทุกกายทุกใจอยู่นั่นแหละ หรือในบางคนเป็นคนโสดยังไง โสดยังไงเนี่ย อืม มันโสดยังไงวะเนี่ย เป็นคนโสดที่ ที่ยังไม่มี เรียกว่าอะไรล่ะ โอ้โอ้โอ้เป็นคนโสด โสดแบบมีใจให้กับคนอื่นนั่นแหละ ระวังหน่อยละกันถ้าโสดแบบนั้นนะ คนมาใหม่ยังไม่มี มีแต่คนเก่าๆที่ค้างคาให้คุณหงุดหงิดหัวใจ ถ้าไปแอบรักเขาชอบใคร ก็ยังหงุดหงิดหัวใจอยู่เช่นเดิมค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Lover เขาอยากมีเราไว้ คุณมีใครหรือเขามีใครคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังเป็นคง Lover ค่ะ รักสามเศร้า รักซ้อน รักที่เลือกไม่ได้ เขาเลือกเราไม่ได้ เราเลือกเขาไม่ได้ แต่ใครบางคนในที่นี้อยากจะมีกันไปสองคน หมายถึงถ้าคุณ ถ้าคุณโสด ถ้าคุณไม่มีใคร คุณก็ ถ้าคุณมี ถ้าคุณมีเจ้าของ เรียกว่าคุณก็มีเจ้าของของคุณ และคุณก็อยากได้อีกคนไปด้วย หรือถ้าคุณโสด เขามีเจ้าของ เขาก็อยากได้คนของเขาไปด้วย มันเป็นเติร์ดอะ สามคนอะ เราสองสามคนอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้ารักซ้อนด่ารักสามเศร้าเราสามคน สถานการณ์จะเป็นอย่างไร เดมเพรสค่ะ ระวังการท้องเนื้อการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ ผัวเราไปทำชาวบ้านท้อง เออ ก็เป็นได้ บางคนติดอยู่ เขาติดอยู่ในภาระหน้าที่สัญญาหรือติดทะเบียนสมรส เขาบอกว่าเขาจะเลิกนานแล้ว แต่เขายังไม่เลิก เพราะอีกฝ่ายเป็นแม่ของลูก อะไรอย่างเงี้ย รักสามเศร้า รักซ้อน มันเป็นความรักที่จับต้องไม่ได้วิ่งตามความรัก พอเราจะเลิกเขาก็มาพูดจาดิบดีกับเรา ให้ความหวังเรา ให้ความหวังให้เรายืนอยู่ตรงนี้ และไปกับเขานานๆ แต่มันจะมีคนคิดได้ว่าอยู่ตรงนี้เราได้อะไร ได้ความรักไหม ได้ความใส่ใจไหม ได้ความยุติธรรมไหม เออ แต่บางคนก็รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นรักสามเศร้าเนาะ บางคนก็รู้ว่าตัวเองควรอยู่จุดไหนยังไง โอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำไป ไพ่แนะนำบอกว่าความรักยังต้องทนอยู่ ถ้าคุณอยู่ในความรักที่บางคนแอบรักแอบชอบก็ยังคงต้องแอบไปก่อน ยังต้องเป็นการแอบรักแอบชอบไปก่อน หรือว่าในความรู้สึกของคุณนะคุณรับรู้ได้ทุกอย่างในความรักความผูกพัน หรืออะไรก็ตามที่คุณอยู่ อยู่แบบรู้ทุกอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่เห็น ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจ รู้ทุกอย่าง รู้หมด แต่อด บ่ได้ โอเคไหมจ๊ะ รู้แต่ทำอะไรไม่ได้ จะอยู่ก็ยาก จะไปก็ยาก จะตัดใจก็ไม่ได้ คาราคาซังจนต้อง เจ็บปวดแขวนตัวอยู่บนความรู้สึกที่มัน เราจะ เราจะต้องจมปลักอยู่กับความรู้สึกที่มัน มันไม่แฮปปี้อะ เรารู้สึกได้ถึง แบบนั้น เราอยู่ในความรู้สึกที่มัน ไม่ ไม่โอเลย <laughs> มันไม่โอเลย โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ